จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องจุติ CHANNEL ของเรา จะมาบอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่ค่อนข้างน่าสนใจ ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันครับ ก่อนอื่นผมขอเกริ่นนำเรื่องนี้ก่อนนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ผมนำมาจากในพันทิป เรื่องเล่าไม่ควรเล่าในสนามเด็กเล่น ผมชื่นชอบเรื่องราวเรื่องนี้จึงอยากนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ชีวิตของผมกับการเดินทางมันคงแยกกันไม่ออกซะแล้ว ผมเดินทางมาถึงขนส่ง จังหวัดสุโขทัย ตามเวลาที่คาดไว้ อาจจะล่าช้าไปบ้าง แต่ไม่เกิน สามสิบ นาที ถือว่ารับได้ ตามมาตรฐานการเดินทางในประเทศไทย แสงแดดของฤดูร้อน ปลายเดือนเมษายังทำหน้าที่ให้ความร้อนอย่างดี แม้เวลานี้จะเลยสี่โมงเย็นไปแล้วก็ตาม เป้สัมภาระถูกสะพายขึ้นหลัง คนขับสามล้อรับจ้างที่ท่ารถ สี่ห้าคนเข้ามาสอบถามเรื่องราวการต่อรถด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง พร้อมให้บริการโดยไม่ต้องร้องเรียก ไปไหนครับสามล้อไหม ชายวัยเลยห้าสิบถามผม ด้วยสำเนียงคนโขทัยโดยแท้ ไปโรงแรม ผมบอกจุดหมาย ขอไม่บอกชื่อโรงแรมนะครับ ผมเลยถามคุณลุงว่ากี่บาทครับ คุณลุงตอบ หนึ่งร้อย โห ลดได้ไหมครับลุง จากนี้ไปอีกตั้งสิบโลนะ เกือบถึงเมืองเก่าโน่นแหละ ความจริงผมพอจะรู้เรื่องที่ตั้งและข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมที่จะไปพักมาบ้างแล้วจากอินเทอร์เน็ต เพียงแต่ไม่คิดว่าจะอยู่ไกลจากนอกเมืองขนาดนี้ ผมพยักหน้าแทนคำตอบ ลุงเจ้าของรถเดินนำไปขึ้นรถทันที ไม่เกินยี่สิบนาที ผมก็เดินทางมาถึงหน้าที่พัก ความจริงแล้วผมอยากพักในเมืองมากกว่า การเดินทางก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้ตลาด หาของกินได้ง่าย แต่ที่ต้องมาพักที่โรงแรมนี้เพราะว่า พรุ่งนี้มีการจัดงานอบรมที่นี่ และอีกอย่างผู้ประสานงานก็จองห้องพักไว้เรียบร้อยแล้ว จะปฏิเสธก็เกรงใจ ที่นี่เป็นโรงแรมใหญ่ของจังหวัดที่เดียว และดูท่าทางจะเปิดบริการมานานแล้ว หากแต่ความใหญ่โตของโรงแรมมันสวนทางกับบรรยากาศที่ควรจะมีแขกเข้าพักอย่างคึกคื้น โดยเฉพาะช่วงเย็นของวันศุกร์ปลายเดือน มีรถจอดอยู่ลานจอดรถไม่เกินสิบคัน ไม่มีพนักงานต้อนรับ มายกกระเป๋าเหมือนโรงแรมใหญ่ที่อื่น ผมเดินเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์บริการของโรงแรม ที่ทำด้วยไม้สัก built-in ขนาดใหญ่ ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมอยู่ จึงกดกริ่งเคาน์เตอร์อยู่สองสามครั้ง หญิงสาววัยไม่เกินสามสิบเดินออกมาจากห้องด้านหลังเคาน์เตอร์ ด้วยสีหน้าเรียบเฉย เหมือนกับเบื่องานที่ต้องทำจำเจทุกวัน พนักงานก็ทักทายผม สวัสดีค่ะ ผมแจ้งชื่อที่โทรมาจองไว้ เธอก้มหน้าตรวจสอบข้อมูลเพียงสักครู่ ก็ให้ผมเซ็นชื่อลงทะเบียนเข้าพัก ทำไมเงียบจังครับน้อง ไม่ค่อยมีแขกเข้ามาพักเหรอ ผมชวนคุยพร้อมกับมือที่กำลังกรอกเบอร์โทรศัพท์ หลังสงกรานต์นี้ก็อย่างนี้แหละค่ะ เงียบๆหน่อย ถ้าอยากคึกคัก พี่มาช่วงลอยกระทงสิคะ ห้องจะเต็มหมดค่ะ เอ่อ พี่มาทำงานเลือกไม่ได้อะน้อง ผมรับกุญแจห้องพักเบอร์สองสองสามสี่ พร้อมคูปองอาหารเช้า อาหารเช้าเริ่มหกโมงเช้าค่ะ ห้องพักอยู่ตึกสองด้านหลังนะคะ เธอพูดพร้อมผายมือบอกทาง ผมเดินทางตามทางที่เธอบอก น่าแปลกที่ว่าตั้งแต่ผมเข้ามาในโรงแรม นอกจากรีเซพชันสาวที่เคาน์เตอร์แล้ว ผมยังไม่เห็นใครอีกเลย ทั้งเจ้าหน้าที่โรงแรมและแขกที่เข้าพัก ตึกพักของที่นี่มีเพียงห้าชั้น ไม่เน้นความสูงของตัวตึก แต่เน้นพื้นที่ของโรงแรมให้กว้างขวาง โดยตึกทั้งสองมีทางเดินเชื่อมถึงกัน มีสวนขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางดูร่มรื่น แต่ในยามเย็นเช่นนี้ มันทำให้บรรยากาศดูทึบแสงพอสมควร ติดกันมีสนามเด็กเล่นเล็กๆ น่าจะมีไว้ให้บริการเด็กๆ ซึ่งเป็นลูกหลานของแขกที่มาพัก มีเครื่องเล่นอยู่ สามสี่ ชิ้น ทั้งชิงช้า กระดานลื่น และกระดานหก ดูจากสภาพที่เห็นแล้ว คงไม่มีเด็กมาเล่นนานพอดู เพราะทั้งเก่าและชำรุด หากแต่ชิงช้ายังแกว่งอยู่เบาๆ อีกฝั่งเป็นสระว่ายน้ำกว้าง น้ำนิ่งสนิท ไม่มีคนมาใช้บริการ ผมเดินผ่านห้องอาหาร เห็นพนักงานชายยืนเช็ดจานอยู่ด้านในเงียบๆ คนเดียว ผ่านห้องประชุมขนาดเล็ก ติดกันเป็นบันไดขึ้นเป็นชั้นบน ห้องพักทุกห้องจะหันหน้าเข้าหาสวน ด้านหลังของตัวตึกเป็นพื้นที่ของลานจอดรถอีกส่วนหนึ่ง อย่างนี้ก็เงียบดีเหมือนกัน ไม่วุ่นวาย ผมหาเหตุผลดีๆในความคิด ผมเดินไปจนเกือบสุดทางของตัวตึก จึงพบกับห้องพักของตนเอง ถัดไปอีกสองห้อง ก็เป็นบันไดทางลงอีกด้านแล้ว ผมนึกตำหนิคนจัดห้องให้ผมว่า แขกก็ไม่มีพัก ทำไมจัดห้องให้ผมไกลขนาดนี้ บรรยากาศห้าโมงเย็นกว่าๆ มันก็เงียบสงบดี แต่ยิ่งเย็นยิ่งค่ำลงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งวังเวงมากขึ้นเท่านั้น
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าสนามเด็กเล่นตอนที่หนึ่ง ฝากเพื่อนๆรอรับชมและติดตาม อี พี ต่อไปได้ทางช่องจุติ CHANNEL ของเรานะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆจากช่องจุติ CHANNEL ด้วยนะคะ